ก่อนจะไปรับชมกันอยากให้น้องๆกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งพร้อมคอมเมนต์นะชื่อ Roblox ของตัวเองเพื่อลุ้นรับ Robux ฟรีจากพี่แป้งเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาสอนน้องๆรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นในคลิปเดียวบอกเลยว่าไม่ยากแค่ดูคลิปอย่ากดข้ามดูให้ละเอียดนะคะ ซึ่งพี่แป้งจะเดินบอกทุกจุดนะคะของที่น้องจะต้องไปเก็บนั่นเอง ชิ้นแรกนะคะจะเป็นวิทยุที่อยู่ด้านหลังของเราบอกเลยว่าสวยมากๆ และชิ้นที่สองนะคะจะเป็นลิปสติกที่เป็นกระเป๋าอยู่ด้านหลังของเราเช่นกันค่ะจะเป็นลิปกลอสสีชมพูแบบนี้ ว้าวน้องผู้หญิงต้องชอบมากแน่ๆเลย และชิ้นสุดท้ายนะคะน้องๆก็จะเป็นหมวกไหมพรมแบบนี้บอกเลยว่าเฮ้ยมันน่ารักนะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย อยากให้น้องๆรีบมาทำกันนะ ก่อนที่เขาจะเอาออกไปจาก map นี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามเพราะมันละเอียดมาก เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้ให้น้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะอยู่ข้างๆกัน จะมีประตูแบบนี้นะคะ สิ่งแรกที่น้องจะต้องไปก็คือเข้าไปในนี้นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นเขาวงกตนะคะน้องๆแค่น้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปค่ะว่าทำยังไง ให้น้องเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เข้ามาตรงกลางนะคะ จะมีประตูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเข้ามานะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ได้เลยค่ะ นี่เดินตรงตามพี่แป้งมาเลยชิ้นแรกง่ายมากๆ เมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็จะได้เลยค่ะ วิทยุด้านหลังฟรีแบบนี้เฮ้ยง่ายไปมุ้ยเราให้ออกมานะคะ จากนั้นเราจะไปทำภารกิจที่ 2 กันค่ะคือเก็บของทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะน้องๆซึ่งตามพี่แป้งมาได้เลยฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีอันนี้ให้เราเก็บค่ะ มันก็จะขึ้นโอเคแบบนี้เราจะได้มาแล้วค่ะ 1 อัน จากนั้นนะคะมันจะอยู่ข้างๆกันนะคะเป็นทุ่งดอกทานตะวันนะคะ ให้เดินเข้าไปลึกสุดเลยนะคะน้องๆก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ นี่ชิ้นที่ 2 แล้วก็เดินออกมาได้เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆ ตามพี่แป้งมานะคะ ตรงนี้น้องเห็นส้มที่อยู่ข้างหน้าไหมอ่ะเดินมาตรงส้มนะคะ ก็จะมีขึ้นอีกอันนึงค่ะ คืออันที่ 3 นั่นเอง จากนั้นเดินมาตรงที่เกิดนะคะ จะมีน้ำเลาะๆไปนะคะน้องๆจะมีตรงนี้อีกอันนึงค่ะ กลับมาที่เดิมที่เรามาตอนแรกนะคะ แล้วเดินทะลุไปข้างหลังนะคะน้องๆจะมีอยู่บนโต๊ะนี่ชิ้นที่ 5 แล้ว ต่อไปนะคะมาตรงส้มนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับตรงส้มนะคะน้องๆให้เดินมาตรงสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินลงไปข้างล่างสุดเลย มายืนอยู่ตรงนี้มันก็จะมีนะคะ อันที่ 6 จากนั้นเดินออกมานะคะน้องๆมันจะอยู่ข้างๆกับทางเข้าเลยค่ะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องแตงโมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะพอเดินออกมาแล้วก็ให้เดินขึ้นมาเลาะขึ้นมานะคะน้องๆกระโดดขึ้นมาเลย มันสามอันเนี่ยมันอยู่ติดกันเลยนะคะอยู่ที่เดียวกันนะคะน้องๆก็เดินมานี่เลยจ้ากับอันที่ 8 จากนั้นนะคะ เราก็เดินลงมาจากที่เราเก็บอันที่8นะเดินลงมาเลาะมาเรื่อยๆผ่านน้องส้มไปนะคะ มันจะอยู่ข้างๆส้มนะคะน้องๆเดินขึ้นมาเป็นสีขาวๆแบบนี้มันจะอยู่ยอดบนสุดนั่นเอง อันที่ 9 ค่ะ เดินลงไปค่ะเก็บบนยอดเสร็จปั๊บพอเราเดินลงไปเราเลี้ยวซ้ายนะคะน้องๆนี่เราเดินลงมาเราจะเจออันสุดท้ายคืออันที่ 10 นั่นเองอ้าวไม่ใช่เก็บเสร็จแล้วเราจะได้นะคะ กลับมาจุดเริ่มต้นค่ะ จะมีแท่งๆแบบนี้ที่เป็นลิปสติกกด E ได้เลย เราจะได้เปิด quest ที่ 3 กัน เราจะได้หมวกไหมพรมมาแล้วค่ะ นี่กดโอเคพอเรามากด E ตรงเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้มันจะเปิดนะคะปลดล็อกประตูเรียบร้อย เราก็เดินไปที่ประตูได้เลยอ่ะเดิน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 จ้า ตรงนี้มันไม่ยากนะคะ เมื่อเราเข้ มาเนี่ยตรง E ตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งกดอะไรนะคะเพราะเรายังไม่มีของให้น้องๆเลี้ยวขวามาริมสุดนะคะ จากนั้นเดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ เรานะคะจะไปเก็บของวัตถุดิบกันเพื่อมา craft ของนั่นเองนะคะ จะอยู่ตรงนี้1อัน จากนั้นเดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีลิปสติกตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ แล้วก็อยู่ข้างๆกันนะคะ ก่อนถึงทางออกนะคะ จะเป็นเหมือนแบบโดมๆอ่ะนะน้อง จากนั้นเดินออกได้เลยค่ะ เมื่อเราเดินออกมาแล้วนะคะ ให้เราไปอันข้างๆได้เลยนะคะ อันข้างๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตามพี่แป้งมาได้เลย เมื่อเราเข้ามานะคะจะเจอลิปสติก1อันแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นน้องนะคะ เดินล่องไปนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจะเจออีกอันหนึ่งที่เป็นออร่านะคะ จากนั้นก็เดินขึ้นไปอีกนะคะ บนสุดมันจะมีอีกควันๆตรงนี้เดินเข้าเดินออกไปทีนึงนะคะ เดินเข้าเดินออกไปได้เลยนะคะน้องๆไม่ต้องงงนะคะ จากนั้นนะคะน้องๆออกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปประตูอื่นกันค่ะเราอ้อมไปนิดนึงนะคะ เดินไปประตูนี้ก่อนนะคะ นี่ จากนั้นนะคะน้องๆเดินตามพี่แป้งมาได้เลยนะ เราจะไปเก็บวัตถุดิบเป็นลิปสติกกันนะคะนี่สีดำตรงนี้นะคะ จากนั้นนะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆข้างๆกันเลยนะ เป็นออร่านั่นเอง แล้วก็หันหลังกลับมานะคะน้องๆ มันจะอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก่อนทางออกนะคะ นี่มาเลยจะเป็นลิปสติกตรงนี้นะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นยอดๆเหมือนกันนะน้องๆก็จะเป็นออร่าอีกอันนึงที่เราจะต้องเก็บนั่นเองกดโอเคไปเลยจ้า จากนั้นเมื่อเราออกจากประตูนี้เสร็จปั๊บเราก็เข้าอีกประตูหนึ่งคือประตูสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆเดินตรงไปจะมีลิปสติกอยู่ตรงนี้ก็กดไปได้เลยโอเคขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเจอออร่าอีกอันนึงนะ แล้วก็มาอีกบันไดข้างๆกันนะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือบันไดมายอดบนสุดได้เลยนะคะ มันจะอยู่ข้างบนสุดนั่นเองก็เดินเก็บขึ้นมาเลยค่ะนี่จะเป็นออร่าอันสุดท้ายจากนั้นนะน้องๆจะเห็นว่าเฮ้ยเราเก็บครบหมดทุกอันแล้วนะคะ แล้วก็มากด E ตอนที่เราเดินมาตอนแรกได้เลยนะคะที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอยู่ยังไงทำยังไงบ้างง่ายมากใกล้จะจบแล้วน้องๆทุกคน ให้น้องๆนะคะกด E ได้เลยนะคะนี่จากนั้นนะเลือกสีตามพี่แป้งก็ได้นะคะจะไม่ต้องคิดเองให้มันยุ่งยากนะคะเลือก2สีสีแดงกับสีชมพูจากนั้นกดอันแรกค่ะ แล้วก็กด next ได้เลยนะคะ คือเราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อทำลิปสติกของเรานะคะ เมื่อเรากด next แล้วนะคะ ก็มาเลือกแปรงนะคะสำหรับดิปจุ่มนะคะ เลือกตามพี่แป้งได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกฝานะคะ ว่าจะเอาฝาไหนเลือกอะไรก็ได้เลือกตามพี่แป้งไปเลยง่ายดี ไม่ต้องไปคิดเองจากนั้นนะคะกดปุ่มสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะอันสุดท้ายที่เป็นลิปที่อยู่ด้านหลังของเราสีชมพูฟงเฟงนั่นเองบอกเลยว่าทำตามพี่แป้งไม่ยากเลย พี่แป้งไม่แน่ใจนะว่าของชิ้นนี้มันจำกัดเวลาไหมอยากให้น้องมารีบทำเลยดีกว่านะคะน้องเพราะพี่แป้งไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะหมดเวลาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะลองไปดูกันเด้อยังไงก็รีบมาทำกันนะคะ วันนี้สอนรับของฟรีเยอะมากเลยพี่แป้งยังไม่ได้นอนแล้วต้องขออภัยด้วยนะอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็อยากให้คลิปมันสั้นนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า